คำถอนอธิษฐานที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อิมัง มิจฉา อธิษฐานัง ปัจจุ ทะรามิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิษฐานัง ปัจจุ ทะรามิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิษฐานัง ปัจจุ ทะรามิ ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน ถอนคำสาป ถอนคำแช่ง ที่ข้าพเจ้าและผู้อื่นได้ตั้งขึ้นถึงพร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปาทาน ด้วยราคะ ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ เป็นไปเพื่อความพยาบาทเบียดเบียน สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ไม่ประกอบด้วยกุศล ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยบารมีที่ข้าพเจ้าและผู้อื่นได้อธิษฐานไว้ สาปไว้ แช่งไว้ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าขออ้างเอาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย และเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมาเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าและผู้อื่นขอถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำสาปเหล่านั้น ถอนคำแช่งเหล่านั้น ร้อยหนพันหน หมื่นหนแสนหน ล้านหนโกฏิหน ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ นะถอน โมถอน พุทถอน พาถอน ยะถอน นะครอน โมครอน พุทครอน พาครอน ยะครอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ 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 ข้าพเจ้าและผู้อื่นขอยกโทษอโหสิกรรมและให้อภัยในความบกพร่องผิดพลาดของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกชีวิตทุกจิตวิญญาณในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ แต่นี้ไปขอจงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน จบแล้วซึ่งความอาฆาตพยาบาททั้งหลาย จงตั้งจิตมีพระนิพพานทั้งท่านและข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ
สาธุ สาธุ